เป็นไงพวกพี่วันนี้มีบอนมาเพิ่มไหม
ค่ะ ไม่มีมาเพิ่มเลย
อ่าค่ะไม่มีมาเพิ่มนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพาให้ชมนะคะเผื่อใครแบบอยู่ที่บ้านกำลังจะตัดสินใจเดินมาที่ตลาดนะคะนี่ค่ะล็อกแรกนะคะเต็มไปด้วยบอนสีนะนี่ค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะเริ่มต้นกันที่ห้าสิบบาทนะคะจะเป็นลูกไม้เนาะพี่ปางเนาะ
ค่ะ เป็นลูกไม้ค่ะ
ค่ะนี่เป็นลูกไม้
อันนี้เป็นเงาะถอดลูก
เอาหน่อยเออวันนี้มีเงาะถอดรูปมาให้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้จะมีชื่อ มีรวยล้นฟ้า
ค่ะ มีรวยล้นฟ้านะคะ
หนุมานออกศึก
หนุมานออกศึก
นางไหม
ค่ะนางไหม
ง้าวกวนอูค่ะ
ค่ะ งาวกวนอูนะคะเนี่ยค่ะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าตลาดนะคะเยอะมากเลยที่เป็นลูกไม้นะคะแล้วก็มีไม้มงคลต่างๆเนาะพี่ปังเนาะ
ค่ะ
นี่ไม้มงคลนะคะวันนี้พามาชมอันนี้ดีกว่าสวย นี่นะคะอันนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ อ่า ศิลาหุ้มทองค่ะ
ศิลาหุ้มทองนะคะเขาจะมีหลายหน้าเนาะพี่ปังเนาะ
มีค่ะ มีต้นใหญ่ สามร้อยห้าสิบ
อ่า
ต้นเล็ก สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าต้นเล็กสองร้อยห้าสิบนะคะต้นใหญ่สามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีกุมภกรรณต้นละร้อย
อ่าวันนี้มีกุมภกันมาด้วยต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่กุมภกัน
ค่ะ ค่ะ มีรวยล้นฟ้าต้นใหญ่ สามร้อยห้าสิบ
อันนี้รวยล้นฟ้าต้นใหญ่เนาะสามร้อยห้าสิบนะคะชายชนค่ะพี่ปัง
ค่ะ ค่ะ ชายชน สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ชายชนต้นใหญ่นะคะป้ายทุกใบนะคะสี่ร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ ค่ะป้ายทุกใบ ใบใหม่ออกมาก็ป้ายแดงมาเลย
ป้ายแดงมาเลยนะคะหลอดใหม่นะคะ
ค่ะ มีหัว
อ่า
ยังไม่เคยผ่า
ยังไม่เคยผ่านะคะแล้วพี่ปังเขาจะส่วนมากเขาจะเลี้ยงในกระถางแบบ
ค่ะ
กระถางหิน
กระถางปูนเลย
กระถางดินเผา
ค่ะใช่
อ่าแล้วค่อนข้างเย็นเนาะพี่ปังเนาะถ้าเกิดว่ากระถางดินเผาเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บอนเขาจะชอบนะคะ อันนี้วันนี้ก็จะเอาไม้ฟอกอากาศมาด้วยนะคะลิ้นเอ่อเขาเรียกอะไรนะลิ้นมังกรนะคะลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร ค่ะ
มาเจอหน้าตลาดได้นะคะแล้วก็จะมีเป็น
ค่ะ
แบบนี้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะที่ตลาดเซฟวันนะคะอาทิตย์นี้เรามีสี่วันติดๆเลยนะคะ มา ชมมาช็อปกันได้เลยต้นนี้ ต้นใหญ่นี่อะไรคะพี่ปัง
สักกะนิมิตค่ะ
อ่าสกานิมิตค่ะราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ ร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นไม้มงคลด้านหลังนะคะมีเป็นนางไหมด้วยเนาะพี่ปาง
ค่ะ มีนางไหมร้อยหนึ่งต้นใหญ่แล้วก็มี อ่า อะไรอะ ลืมชื่อ
ราชินีหินอ่อนนะคะ
ค่ะราชินีหินอ่อนร้อยเดียว
อ่าเสน่ห์จันทร์
ออมชมพูร้อยเดียวเสน่ห์จันทร์ไอโกเมนร้อยเดียว
ค่ะ อ่าโอเค
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อะไรนะเนี่ย <laughs> อ่า
อโกนิมา อโกนิมาเท่าไหร่ล่ะคะพี่ปัง
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ร้อยห้าสิบค่ะ มีสามต้นในกระถาง
อ่ามีสามต้นในกระถางเดียวกอใหญ่ๆไปเลยนะคะแล้วก็จะเป็นไม้แขวนอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ค่ะ ไม้แขวนกระถางละร้อยค่ะรวมทั้ง
กระถางละหนึ่งร้อย
กระถางแขวน
รวมกระถางแขวนด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อให้กระถางไปเลย
ให้กระถางไปเลย
ให้กระถางไปเลยใช่ไหมพี่ปัง
ค่ะ
อ๋อเป็นไม้แขวน
ค่ะ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศของคุณปางบอนสีนะคะขอบพระคุณมากค่ะพี่ปาง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ